เริ่มเกมครับ คู่ระหว่างปัตตานี FC กับโปลิศเทโรนะครับ ภัทรพลปั่นลูกนี้แล้วชนคานโอ้โห บอล ออกไหมครับออกโอ้โห เอาละครับวาลโด เวลลิงตันขวามีนะครับให้มาได้ด้วยแล้วจับทีนึงแล้วทั้งหมดลูกนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งไปก่อนครับโอ้โหอิทธิกร ขวามีเติมภัทรพลตัดเข้าในแล้วขวาลูกนี้หยดหยอดมาได้มงชงมาหน้าประตูโลกโอ้โหยังมีไอแซคคอร์นี่ครับ ขาก็ยาวเหลือเกินโอ้โหลูกนี้เห็นนึกว่าได้ชาร์จจ่อๆแล้ว สงครามสมุทรล็อกเข้ามาขวาต้องซ้ายนะครับคนนี้เนี่ยครับยังไงก็ต้องซ้ายสงครามสมุทร ลูกนี้ เปิดเข้ามาเสาไกลได้มงลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โหเสาสองยืนกันหลายคนมากๆนะครับน่าจะเป็นพิชิตชัยหรือเปล่าตรงนั้นอยู่กัน 2-3 คนนะครับเปิดมาลูกนี้แล้วได้มงโอ้โหเฉียวเสาแรกครับโอ้ได้มงเข้าหัวของเนโต้แล้ว ภัทรพลลูกนี้เปิดไปติดเอ้าแล้วบอลปิ้นมาเข้าทางเอาแล้วครับแล้วยิงลูกนี้สวนไหมเรียกโอ้โหนึกว่าเข้าไปแล้วโอ้โหเห็นบอลลอยไปคิดว่าตรงกรอบครับไม่ตรงโอกาสได้แต่งบอล แล้วบอลมันอยู่ใกล้เท้าครับพาไปเองแล้วเปิดมาลูกนี้หน้าประตูโอ้โหยิงไปชนเสาลูกนี้ยังไปได้ต่อได้เปิดแล้วมงลูกนี้โอ้โหยังเซฟครับโอ้โหเซฟเสาแรกปฏิกิริยาเยี่ยมมากอธิพงศ์ เปิดมาตรงกลางแย่งกันได้มงลูกนี้ไปตกบนคานแต่ออกครับโอ้โหไม่ได้บอลมันติดน้ำเนี่ยครับมาแล้วปานลูกนี้เฉียวไปอีกโอ้โหธีรพักษ์ แล้วก็เป่านกหวีดยาวนะครับเป็นทางทีมเยือนโปลิศเทโรที่บุกมาเก็บ3แต้มได้
ก็ถือว่าเป็นชัยชนะนัดที่ 2 นะครับในฤดูกาลนี้ของโปลิศ เทโร FC นะครับ